จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย และมีอนุสาวรีย์ที่คนเชียงรายกราบไหว้กันมานาน คืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช และเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น วัดล่องขุน ดอยตุง ภูชีฟ้า เชียงแสน แม่สาย น้ำตกขุนกร แต่ก็มีสถานที่ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคือบ้านดำ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะคะ ที่ใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ คือบ้านดำนางแลค่ะ บ้านดำนางแลนะคะ อยู่ที่หมู่ที่ 13 ตำบลนางแล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายค่ะ ห่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย 500 เมตรนะคะ บ้านดำนางแลเป็นบ้านของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ยังไม่เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่นักท่องเที่ยวก็สามารถมาเยี่ยมชมบ้านของท่านได้นะคะ
บ้านดำนางแลเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในจังหวัดเชียงราย เพราะเป็นสถานที่ที่เป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม บ้านดำตั้งอยู่บ้านเลขที่ 414 หมู่ 13 ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย ไปประมาณ 2 กิโลเมตร สำหรับการเดินทางไปบ้านดำ ขับรถจากมหาวิทยาลัยราชภัฏตรงไปเลยบริษัทเป๊ปซี่ไปประมาณ 200 เมตร เจอป้ายบ้านแม่ปูคา หมู่ที่ 13 ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ซอย 1 ขับรถเข้าซอยตรงไปเรื่อยๆ ขับไปจนเจอป้ายบอกทางไปบ้านดร.ถวัลย์ดัชนี แล้วเลี้ยวซ้าย แล้วก็ขับตรงไปจนเจอบ้านดำ
ค่ะ ตอนนี้จะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมภายในพระวิหารนะคะ เชิญชมท่านในเลยค่ะ
อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ปัจจุบันอายุ 62 ปี เกิดเมื่อวันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2482 ที่จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายศรีและนางบัวคำดัชนี เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้อง 4 คน มีบุตรชาย 1 คน บ้านอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี เป็นบ้านส่วนบุคคล ตัวบ้านจะมีทั้งหมด 32 หลัง ในพื้นที่ 39 ไร่ เป็นเอกลักษณ์ของท่าน คิดเอง ออกแบบเอง บ้านอาจารย์ถวัลย์สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2518 ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถือเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่ อาจารย์ถวัลย์เปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชม โดยไม่คิดค่าเข้าชม ผลงานและชื่อเสียงของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวาง เห็นได้จากสื่อสารสิ่งพิมพ์ ภาษาต่างประเทศ ที่เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมาย และนี่ก็คือผลงานส่วนหนึ่งของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ประวัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ นับแต่เรียนสำเร็จชั้นมัธยมที่จังหวัดเชียงราย อาจารย์ถวัลย์ได้เข้าเรียนศึกษาที่ โรงเรียนเพาะช่างด้วยทุนการศึกษาของจังหวัดเชียงราย และเป็นนักเรียนเพาะช่างดีเด่น ด้วยฝีมือการวาดรูปเหมือนจริงที่แม่นยำ ฉับไว ภาพวัดเบญจมบพิตรได้รับเลือกให้แสดงในหอศิลป์แห่งชาติ นครโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น และแสดงในนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยแห่งชาติประเทศไทย
ค่ะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ เยี่ยมชมโดมที่อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีนะคะ ได้สะสมของไว้ในโดมนะคะ เชิญเที่ยวด้านในเลยค่ะ ค่ะ เราไปเยี่ยมชมโดมต่อไปกันเลยนะคะ
เมื่อจบจากโรงเรียนเพาะช่างในปีพุทธศักราช 2500 อาจารย์ถวัลย์ได้เดินตามแนวของดำรงวงศ์อุปราช จิตรกรรุ่นพี่นักเรียนทุนจากลำปาง ซึ่งเป็นผู้จุดประกายให้เขาสอบเข้าเรียนที่คณะจิตรกรรม ประติมากรรม มหาวิทยาลัยศิลปากร ภายใต้การอำนวยการสอนของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี และสถาบันแห่งนี้ได้หล่อหลอมให้อาจารย์ถวัลย์พัฒนางานจากภาพวาดเหมือนจริง ไปเป็นภาพวาดที่ให้ความรู้สึกประทับใจแบบไทย แล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์ถวัลย์ดัชนี กับพลตำรวจตรีหม่อมหลวงราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมชซึ่งเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตและวิธีคิดที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเขาเป็นอย่างยิ่ง อาจารย์ถวัลย์ดัชนีจัดเป็นบัณฑิตคนหนึ่งในจำนวนไม่กี่คนของมหาวิทยาลัยศิลปากร ในขณะนั้นที่สามารถเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่า ถ้าไม่มีความรู้ความสามารถโดดเด่นแท้จริงแล้ว จะได้เพียงอนุปริญญา และหลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากรแล้ว ด้วยการสนับสนุนของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี คณบดีในเวลานั้น อาจารย์ถวัลย์ได้รับทุนจากกระทรวงวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม และการศึกษาของรัฐบาลเนเธอร์แลนด์ไปศึกษาต่อในระดับปริญญาโทและปริญญาเอก เป็นเวลา 5 ปีที่ราชวิทยาลัยศิลปะแห่งชาติในประเทศเนเธอร์แลนด์ ภาพลักษณ์ของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ภาพลักษณ์ของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนีที่ปรากฏต่อสาธารณชนคือ ชายร่างสูงใหญ่ ค่อนข้างเจ้าเนื้อ แต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองเหนือสีครามเข้ม มีเขี้ยวเล็บ กระดูกสัตว์ป่าเป็นเครื่องประดับ นับตั้งแต่อายุ 55 ปี ไม่เคยใส่เครื่องประดับกายชนิดใดเลย รูปลักษณ์ที่ปรากฏแก่คนทั่วไปเช่นนี้ เป็นจุดยืนยันอันเด่นชัดของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ที่ไม่ยอมรับแฟชั่นหรือกระแสวัฒนธรรมทางวัตถุใดๆ ชีวิตส่วนตัวเป็นคนสมถะ กินน้อย นอนน้อย ทำงานมาก มีงานวาดรูปเป็นกิจนิสัย ตลอดชีวิตไม่เคยข้องแวะกับอบายมุขหรือสิ่งเสพติดใดๆ เป็นคนตรงไปตรงมา มองโลกในแง่ดี มีอารมณ์ขัน อาจารย์ถวัลย์ศึกษาหลักธรรมในพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง ปฏิบัติตามหลักมัชฌิมาปฏิปทา ไม่ตึงหรือหย่อนจนเกินไป ปฏิบัติสมาธิด้วยการทำงานวาดรูป จึงสามารถนำปรัชญาธรรมในพุทธศาสนามาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างงานศิลปะ จนได้ชื่อว่าเป็นสื่อกลางเชื่อมโลกตะวันออกและตะวันตกเข้าหากันในยุคปัจจุบัน การทำประโยชน์เพื่อสังคม อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี มีโภคทรัพย์อันเกิดจากการวาดรูปค่อนข้างมาก ในความรู้สึกของคนทั่วไป แต่สำหรับอาจารย์ถวัลย์แล้ว เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญสูงสุด เงินไม่ได้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆมากนัก เขายังคงเป็นอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ผู้มีชีวิตเรียบง่าย นอบน้อมถ่อมตน ยังคงกินน้อย นอนน้อย ทำงานวาดรูปมากสม่ำเสมออยู่เช่นเดิม อาจารย์ถวัลย์ผันเงินส่วนใหญ่ไปทำประโยชน์แก่วงการศิลปะ ทั้งการศึกษา และการสร้างสรรค์ เขายังหวังอยู่ว่าวันหนึ่ง สังคมไทยจะให้ความสำคัญแก่ศิลปะ และการสร้างสุนทรียรสให้แก่ผู้ตน เขาทุ่มเทเวลาส่วนมากฟูมฟักศิลปสถานที่ชาวบ้านเรียกว่าบ้านดำนางแล ที่จังหวัดเชียงรายบ้านเกิด ให้กลายเป็นสถานที่ทางการศึกษาศิลปวัฒนธรรมของชาติ ด้วยการจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะพื้นบ้านในเนื้อที่กว่า100 ไร่ ประกอบด้วยอาคารแบบสถาปัตยกรรมท้องถิ่น ภาคเหนือกว่า 25 หลัง และอาคารสถาปัตยกรรมท้องถิ่นประยุกต์หลายหลัง สำหรับจัดแสดงศิลปะพื้นบ้าน ซึ่งเป็นผลงานสร้างสรรค์ของช่างท้องถิ่น ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มรดกวัฒนธรรมท้องถิ่นเหล่านี้ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ใช้เวลารวบรวมความตั้งใจมาเป็นเวลานานกว่า 25 ปี ตลอดระยะ 25 ปีที่ผ่านมา อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี อยู่เบื้องหลังการรวมตัวของช่างผู้รังสรรค์ศิลปะ ทั้งช่างในท้องถิ่นและภาคอื่นๆของประเทศไทย เพื่อเคลื่อนไหวจัดกิจกรรมทางศิลปะอย่างเป็นรูปธรรม มีผลงานศิลปะหลากหลาย ออกสู่สายตาสาธารณชน ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมาก และยังได้บริจาคเงิน 12 ล้านบาท จัดตั้งมูลนิธิถวัลย์ดัชนี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 ด้วยการใช้ดอกผลจากกองทุนนี้ สนับสนุนการศึกษาของสถาบัน ที่ถวัลย์เคยเกี่ยวข้องได้แก่ โรงเรียนเชียงรายวิทยาคม โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงราย วิทยาเขตเพาะช่าง และมหาวิทยาลัยศิลปากร ให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาที่เรียนดี แต่ขาดทุนทรัพย์ สถาบันละ 10 ทุน ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน ทุนสนับสนุนสอนศิลปะไทย โดยดร.กมล ทัศนายชลี ศิลปะแห่งชาติ ทุนวิจัยแก่มูลนิธิหม่อมหลวงมานิต ชุมสายณอยุธยา ทุนมูลนิธิบ้านอาจารย์พลตรีหม่อมหลวงราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช มูลนิธิพลเอกเปรมติสุรานนท์ องคมนตรีและรัฐบุรุษ มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง สำนักงานศิลปวัฒนธรรม สถาบันราชภัฏเชียงราย บูรณปฏิสังขรณ์ วังพญาไทกรุงเทพ สถานที่แห่งนี้ถือเป็นแหล่งการเรียนรู้อย่างหนึ่ง ซึ่งทุกคนสามารถเยี่ยมชมสถาปัตยกรรม และสิ่งแวดล้อมที่สวยงามและร่มรื่นได้ ถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่เชียงราย ก็อย่าลืมแวะไปบ้านดำของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ที่ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย
ค่ะและนี่ก็เป็นสถานที่ที่ท่านสามารถเยี่ยมชมได้คือบ้านดำนะคะ ที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ